พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก อิสอัคมีบุตรฝาแฝดแต่มีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกัน คือเอซาวและยาโคบ ในขณะที่ทั้งสองอยู่ในครรภ์มารดา พระเจ้าบอกกับนางเรเบคาว่าบุตรทั้งสองของนางจะเป็นใหญ่สำหรับชนสองชาติ แต่บุตรคนพี่จะอยู่ใต้บุตรคนน้อง แต่เมื่อถึงเวลาที่อิสอัคจะต้องหาผู้สืบทอดรับพันธสัญญาแห่งพระเมสสิยา ซึ่งท่านไม่ได้รับคำสั่งใดจากพระเจ้าว่า จะต้องมอบตำแหน่งนี้แก่ผู้ใด ท่านจึงตัดสินใจที่จะมอบให้เอซาวบุตรคนโต ความคิดของอิสอัคเป็นเหมือนมนุษย์ทั่วไป แทนที่จะขอปรีชาญาณหรือการเผยแสดงของพระเจ้า แต่เรามักใช้เหตุผลของตนเองมากกว่า สิ่งที่ทำจึงผิดพลาดบ่อยๆ เรื่องของเอซาวและยาโคบก็เช่นกัน ยาโคบคือคนที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ เอซาวเองก็ได้สละสิทธิบุตรหัวปีให้กับยาโคบ เพื่อแลกกับอาหารแล้ว ที่สำคัญเขายังได้แต่งงานกับหญิงต่างชาติด้วย ดังนั้นเมื่ออิสอัคสั่งให้เอซาวไปล่าสัตว์มาทำอาหารให้ท่าน เพื่อท่านจะอวยพรเขา ในฐานะผู้สืบทอด พระเจ้าจึงทรงให้นางเรเบคาที่รักยาโคบมากกว่า คิดวางแผนให้ยาโคบได้รับคำอวยพรนั้นแทน นางได้วางแผนให้อิสอัคเข้าใจผิดว่ายาโคบคือเอซาว แม้ยาโคบจะกลัว แต่นางก็ยังยืนยันให้ทำ และขอรับความผิดนี้ไว้เอง โดยนางเรเบคากล่าวว่า ให้คำสาปแช่งนั้นตกอยู่กับแม่เถิด ลูกเอ๋ยจงทำตามที่แม่สั่ง แม้การกระทำนี้จะเป็นความไม่ดี แต่พระเจ้าก็ทรงยอมให้เกิดขึ้น เพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ เพื่อให้ผลโดยรวมได้เป็นที่ดีต่อทุกคนมากกว่า บางครั้งหนทางของพระเจ้าจึงมีความคดเคี้ยว แต่พระองค์ก็มีพระประสงค์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในชีวิตคริสตชนแต่ละคนแล้ว ทุกสิ่งย่อมเป็นไปอย่างที่พระเจ้าทรงเผยพระองค์แก่อับราฮัมว่า เราคือพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ ดังที่สิ่งต่างๆแม้จะยากสำหรับยาโคบ แต่ในที่สุดเขาก็ได้รับการอวยพร สิ่งที่เกิดขึ้นยังคงเป็นไปเพราะพระเมตตาของพระเจ้า ไม่ใช่เพียงเรื่องตามความคิดมนุษย์ อิสอัคอาจจะคิดถึงเอซาว แต่ยาโคบกลับได้รับพระพร เพราะพระประสงค์ของพระเจ้าสามารถบรรลุผลได้อย่างไม่มีใครคาดคิด วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงประทานการอภัย และยังทรงพระเมตตาต่อเราเสมอ ในทุกครั้งที่ความอ่อนแอทำให้เราได้ทำผิดพลาด
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อพระรักถึงแล้วนั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด